ภาคหลายจังวะนี่รู้เพิ่นว่าเพิ่นว่าเป็นนักบุพเพสร้างปังหลังแต่ศาสตร์ก่อนเพิ่นว่า นี่แหละเพิ่นว่าบุญวาสนาเท่าไหร่
ดาราเบล ไม่ใช่ดาราเบล ดาราเบลอ่ะเอนาเบลเอนาเบล เอนาเบลนี่ถูกถูกถูกฝังมากี่ปีนะ
ตอนนี้คือรถแห่อยู่ทางใต้นะพี่น้องเด้อนะครับใจเย็นๆ
ร้อยปี ถูกฝังมา หกเดือนเหรอแล้วโดนขุดขึ้นมา อ๋ออ๋อเหรอ
เอาขอบคุณครับขอบคุณมากไงครับท่านอาจารย์
ก็ขอสวัสดีญาติพี่น้องทุกท่านนะคะ ก็ก็ช่วงนี้เราก็แสดงความยินดีกับลุงพลป้าแตนแล้วก็คุณอุ๊บวิริยะนะคะ แต่ ก่อนที่นะคะก่อนก่อนที่เราจะเอาเวทีตรงนี้คืออยากให้ทุกคนเนี่ยแห่กฐินร่วมกันได้ไหมคะอยากให้ลุงพลป้าแตนไปแห่กฐินด้วยดีไหม นี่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 ตรงนี้ยังยังไม่มีใครนะคะ อุปกรณ์กฐินก็อยู่อยู่ตรงนี้เรายังไม่ไปเลยเพราะว่าตรงนี้สำคัญกว่า ถ้าถ้าถ้าลุงพลป้าแตนหรือว่าคุณอุ๊บถ้าเวทีนี้เราไปร่วมแห่กฐินด้วยกันจะดีมากดีไหมคะ เชิญชวนได้ไหม
คือจริงๆแล้วคืออยากจะแห่อยู่ตรงนี้มานี้นะครับคือครับก็ก็เหนื่อยนะก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับก็จริงๆก็เห็นใจด้วย จริงๆแล้วก็อยากจะแห่ข้างนอกนะครับเดียเออไปเนาะเออไปนะลุงพลเนาะเอาดีครับดีดีดีครับเออเอาเอาเอาภูมิใจครับเอาเอาเชิญนะครับครับเอาตอนนี้พวกเราจะไปแห่บุญกฐินนะครับอืมเออเหมือนกับท่านอาจารย์ศิริรัตน์พรหมเดือที่พูดมาแล้วนะครับคือขอ